สวัสดีค่ะมาอัปเดตข่าวสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สามนะคะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยค่ะประกาศฉบับนี้มีผลกระทบไปจนถึง ยี่สิบห้า มกราคม หกหก กันเลยทีเดียวในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้เรามาดูจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม หกหก กันเลยค่ะได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลส่วนในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามประกาศได้โดยตรงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่สะดวกไม่เป็นไรติดตามผ่านทางนี้ก็ได้ค่ะแอดมินหยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศประกาศต่างๆของกรมอุตุนิยมวิทยาหยิบมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบก็ย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคม หกหก ภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย